โอเคสวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันพฤหัสครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมครับ เช้านี้ผมจะใช้กาแฟเมืองลาวเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะใช้ขวดดริปในการดริปกาแฟกัน โอเคครับ ผมต้มน้ำรอแล้ว เดี๋ยวเราไปทานกาแฟไปบดกาแฟกันดีกว่า สักครู่หนึ่งนะครับ มาบดกาแฟกันครับ ขั้นแรกก็ ใช้กาแฟเมืองลาวก่อนละกัน กาแฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ใบเอิ๊กอ๊ากด้วย ใส่สักครึ่งช้อนชากันละกัน โอเค โอ้โหใบเอิ๊กอ๊ากหอมกรุ่นเลย บดกาแฟสักครู่นะครับ เตรียมอุปกรณ์กัน แก้วมา ขวดดริปมา เดี๋ยวรอกาแฟสักครู่ครับ โอเค กาแฟเรียบร้อยนะครับ เราก็น้ำร้อนใส่ใน กาดริปเราก่อน เช็คอุณหภูมิไปด้วยเลย โอเค อุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม องศานะครับ เรียบร้อย มาเตรียมได้เลย กาแฟนะครับ บดเรียบร้อย โอเค ปรุงกาแฟนะครับ โอเค ทิ้งไว้ สามสิบ วินะครับ โอเค ผ่านไป สามสิบ วินะครับ น้ำหนึ่งได้เลยครับ หอมกรุ่นยามเช้า อันสุดท้ายนะครับ ครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ กาแฟเมืองลาว บด ยู เอส บี หวดดริป กาดริป และเตา เอ พี จี ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ มีใบเอิร์กอาร์คด้วย เก่งนะครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้นะครับ ผมดริปแบบง่ายๆ โดยใช้ขวดดริปในการดริปกาแฟก็เป็นกาแฟ ของเมืองลาวนะครับ โดย บดกาแฟพร้อมกับใบเอิร์กอาร์คด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม องศา หอมกรุ่นยามเช้า ขมเล็กน้อย หวานไม่ติดเปรี้ยว เป็นกาแฟในอุดมคติ แก้วดีนะ สดชื่นยามเช้าครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ